คุยเตอร์ แล้วมึงจะเป็นเกย์นะเว้ย เอายังอ่ะ ไป ก็สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอาร์มริมเลวันนี้เราอยู่กับเจ้าคาวาซากินินจา400 ปี 2018 นะครับผม คันนี้ไมล์น้อยเจ้าของสายจอดนะครับผมเครื่องสวยกริบเลยโซ่สเตอร์ใหม่ๆ ยางใหม่ๆ หน้าหลังเลย คันนี้ไม่มีรอยเลย ถ้ามีรอยผมให้ติคนเสื้อม่วงได้เลยครับ
ชื่อย่อออาร์
นั่นแหละครับ ไปะเดี๋ยวเรามาชมดีกว่า
ครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
มา อันนี้เป็นสี SE นะครับผม สี KRT ของคาวา อย่างแรกเลยที่เราเห็นนะครับผม เป็นชิวหน้าแต่งนะครับผม คันนี้ชิวหน้าแต่งของโรงงาน สี smoke มาให้เรียบร้อยสวยๆเลย อันนี้ก็เป็นกระจก เดิมนะครับผม คันนี้ ไล่น็อตอุดกระจกมาไทเท มาเรามาดูด้านบนกัน มือเบรกเดิม มือคลัตช์เดิม คันนี้ ดีดปักๆเลย กันรอยถังครับผมคันนี้ นี่เลยนินจาตรงรุ่น เครื่องเนียนๆ ไล่ออกมาเป็น Akrapovic นะครับผมคันนี้ ใบยะดาวยาวปากเฉียง แล้วก็มีตุ่นมดด้วยครับ ตุ่นมดมีมาให้ ยางหน้าหลังของ IRC เต็มๆเลย อ๋อ ที่สำคัญท้ายสั้นนะครับของ MAD นี่เลยที่ผมบอก สเตอร์จอมไทย สวยๆเลยคันนี้ โซ่ของจอมไทย สวยมากเลย มาดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 7,500 นะครับผม คันนี้เลขไมล์สวยๆเลย ไปเดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ฟัง ชึ่งเดียวติด เครื่องยังฟิตอยู่เลยบิดติดมือด้วย ก็ เครื่องมันยังเย็นอยู่ ผมก็ไม่อยากเบิ้ลมากนะ ก็สำหรับรายละเอียดเจ้าคันนี้ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าใครสนใจติดต่อได้ทางเพจ RR Superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ